สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ หวัดดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะค่ะ ค่ะ หลังจากที่กลับมาจากวัดโนนจำปาเนาะค่ะ
ครับผม
นำปัจจุปัจจัยไปร่วมสร้างนำเพิ่นเนาะค่ะ ก็ได้ยอดเท่าใดก็สามหมื่นเท่าใดบ้าง สามหมื่นหก
สามหมื่น
หกร้อย
สามร้อย สามหมื่น
เขียนไว้บ่ได้เนี่ย
เขียนค่ะเขียน
คือเป็นตา
โอ้
นำนำนำมันกระดาษ
ว่ายากแท้ อืม เออ อันนั้นบ่แม่น อันนั้นยอดอัน
ไปซื้อแล้ว
สามหมื่นสาม
ในวัด
มาเขียน
สามร้อยยี่สิบหกบาทครับ
สามหมื่นสามร้อยยี่สิบหกบาทนะคะสาม
สามร้อย ครับก็ตรงกับเลขธูปพอดีนะครับ
สองหกค่ะ เลขธูป
เจ็ดสอง
เจ็ดสองหกออกทั้งสามตัวติ
ครับผม ครับผม
เลขธูปเนาะค่ะ ช่วงเช้า ช่วงสิบ่ายนี่ล่ะค่ะ ค่ะ ผู้ลางคนก็ได้โชคได้หมานมา แล้วก็มี เอฟ ซี หลายผู้หลายคนเนาะค่ะ ที่เพิ่นร่วมมาซื้อที่เนาะค่ะ ก็ทางทีมเราก็เขียนรายชื่อเนาะค่ะ หลายเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อวานเพิ่นก็โอนมาร่วมบุญหลายเติบเนาะค่ะ ว่าได้ยินว่าแม่ครูซื้อที่ถวายวัด เพิ่นก็อยากห้อยอยากแขวนไปนำ เพิ่นว่าผู้ละเล็กละน้อยไปผู้ละร้อยสองร้อยผู้ละห้าร้อยผู้ละพันผู้ละหมื่นก็มีเนาะค่ะ
ครับ สอง
ค่ะ ตกไปก็สามแสนกว่าเนาะค่ะ
ห้า
สองไร่
แปดเก้า สิบ
ค่ะ สองไร่ก็คือ เดี๋ยวนี้เพิ่นแจ้งมาทางวัดก็คือเพิ่นจ่ายเรียบร้อย แล้วเพิ่นไปฝังเขตเรียบร้อยเด้อค่ะ
ครับ
เดี๋ยวมื้ออื่นแม่ครูก็สิพา พาไปอีกเทื่อหนึ่ง
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นสิทำบุญเบิกป่าค่ะ
โอ
เพิ่นถึงเอิ้นว่าเบิกป่าเนาะค่ะก่อนสิเฮ็ดสิสร้างหยัง
้ครับผม ครับ ครับผม
ค่ะ พระหลวงปู่เพิ่นก็สิพาลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นเบิกป่า เดี๋ยวนี้ให้ว่าเทิงแม่ชีเทิงพระเพิ่นก็ทำความสะอาดเนาะค่ะ แปลนเอิดเติดอยู่
อื
<laughs> เพิ่นส่งมาให้เบิ่งแล้วแต่ต้นไม้นะคะ
มครับผม มื้ออื่นท่าติดตามครับจาก หกหก เนาะครับ ไปเบิ่งมื้อนั้นเนาะครับ
ค่ะ
เพิ่นครับผม
แม่นมื้อนั้นรกเดะ บัดนี้เพิ่นเอาต้นไม้น้อยออกเหลือแต่ไม้ยูคาน่ะค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าบุญหลายนะคะคนเราบุญหลาย
ครับผม
ก็บ่ทันสายเนาะค่ะ ผู้ใดอยากร่วมบุญนำก็ส่งมาทางแม่ครูก็ได้ หรือว่าทางยิ้มทางแอดนี่ก็ได้เนาะค่ะ เพิ่นก็สิเขียนรายชื่อขึ้นให้ค่ะ ก็ถือว่าเราร่วมบุญนำคือเก่าค่ะ แม่ครูก็สิบอกกล่าวปู่ให้เด้อค่ะเด้อ ค่ะ หลายผู้หลายคนที่ร่วมบุญมาบ่ขาดสายเนาะค่ะ
ของกู
ซุมื้อเนาะค่ะ
คนโอนมาบ่
ค่ะ
รวมที่ดินสองหมื่น
อืมอันนี้ก็เพิ่นฝากมาร่วมซื้อที่ดินเนาะค่ะ นางสาวอุบลสมศรีสุขเนาะค่ะ ร่วมซื้อที่ดินถวายวัดกับปู่ตาปู่ชีปะขาว สองหมื่นสิบเก้าบาทนะคะ สองหมื่นสิบเก้าบาทสาธุ
สาธุสาธุครับ
ค่ะ ได้บุญได้กุศลนำกันเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นร่วมบุญมาเรื่อยๆบ่ขาดสายเนาะค่ะ มื้อวานนี้ก็ หลายแต่ผู้ลางคนก็ย้านบ่ทันบ่เป็นหยังค่ะทันคือเก่าเนาะค่ะทันคือเก่าเพราะว่าก็ถือว่าเออเราเออเรารวบรวมร่วมบุญไปนำกันนะคะ
ครับ ก็ได้สมทบกันคือเก่าครับ ครับผม
ค่ะหลายผู้หลายคนที่ร่วมบุญมาค่ะสิเป็นให้ว่าทางวัดโนนจำปามื้อนี้แม่ครูก็ไปเฮ็ดต้นผ้าป่าให้ว่าเราเอาบุญร่วมกันนะคะ
ครับ
ค่ะวัดโนนจำปาก็ไปถวายได้ยอด สามหมื่น กว่าคือมื้อวานนี่ก็ยอดยอดอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น แม่นบ่
ครับ
สามแสนสามหมื่นจักพันอืม
สามแสน
เขียนไว้เด้อค่ะห่าอยากเอาไปนั่นเนาะ
สามหมื่นหก
นี่ครับ
อันนี้มันมันเป็น
พัน ห้าร้อยสามสิบเก้าบาท
ยอดที่ซื้อซื้อที่นะคะ
ครับผม
สามหมื่นสามพันหกร้อย
ห้าเก้า
สามหมื่นสามพันหกร้อย
สาม
โอ้แม่น
สาม
แสน
สามหมื่นสามโอ้สามแสนโอ้เว้าบ่เยอะ
แสนค่ะสามแสน
<laughs> ซัพพอมันบ่ลงตัวจักเที่ยนะคะ
<laughs> ครับ
ค่ะยอดเด้อค่ะเอามาพี่
ครับผม <chuckles>
ยิ้มเออมันเว้าผิดดีหลายอืม นี่ค่ะที่วัดทางบ้านผือนั่นน่ะค่ะวัดหมู่นี้นะคะแต่เพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วว่ายากหลายซะ
ครับผม ครับว่ายากหลาย <chuckles>
วัดป่าสาสนุบลวราราม
ศาสนุบล
ครับ
เออสะคือวัดป่าสาสนุบลวรารามเด้อค่ะเด้อ
วราราม สา
ครับ
ค่ะที่ถวายเนาะค่ะมื้อวานนี้ยอดยอดที่ถวายซื้อที่เนาะค่ะสามแสน
ครับ
ศาส
เขียนไว้ค่ะ สามแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะสามเก้านะคะ
ครับผม ครับผม
สามสามหกห้าสามเก้าเด้อค่ะเด้อสามสามหกห้าสามเก้าเนาะค่ะ
ยอดยอดถ่ายตรงกันไหมคะแม่ครู
เออก็อาจจะบ่แน่นะคะอาจจะอาจจะเป็นโชคใหญ่ของเราก็ได้เนาะค่ะห้าสามเก้าหรือว่าสามสามหกเนาะค่ะ
<chuckles>
ครับผม
ค่ะที่เป็นวันที่หนึ่งสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเราอยากจับเสี่ยงเบิ่งก็ได้เสี่ยงโชคเบิ่งเนาะค่ะเลขท้ายห้าสามเก้าหรือว่าจะเอาห้าหรือว่าสามเก้าห้าจั่งซี้เนาะค่ะมันมีห้าเก้า
ครับผม
สามเก้า ห้าเก้าคือเราเราตัดเลนก็ได้เนาะค่ะเป็น
ครับ
เป็นเลขท้ายลอตเตอรี่สองตัวก็บ่แน่แม่นบ่สิเป็นห้าเก้า สามเก้าจั่งซี้เนาะค่ะห้าสามแม่นบ่
ครับผม
ในท้ายมันอาจจะมีความหมายเด้อค่ะเด้ออาจจะมีความหมายพินิจพิจารณาเพราะว่ามื้อวานหลังจากแม่ครูกลับมาจากวัดแม่ครูก็ได้นะคะเก้าสามนะคะเก้าสามเพราะว่าเพิ่นให้ค่าน้ำมันรถเนาะค่ะ
อืม ครับผม
สะสองสามหมื่นนี่ล่ะ <laughs> ปู่ให้ค่าน้ำมันรถไปกลับเพราะว่า
น้ำน้ำมันแพงติปู่เลยให้ล้านหนึ่ง
เออ ค่ะสำหรับวัดวัดป่าโนนจำปานะคะสำหรับมื้อนี้นะคะสำหรับมื้อนี้ผู้ใดอยากเอาไปเสี่ยงโชคค่ะ สามหมื่นสามร้อยยี่สิบหก สามศูนย์สามสองหก สามศูนย์สามสองหกเนาะค่ะ
ครับ
พร้อมกับจุดธูปให้เนาะค่ะจุดธูปได้เจ็ดสองหก เจ็ดสองหกนี่เด้อค่ะ
ครับผม
เลขธูปก็สองหกท้ายก็สองหกแปลกอยู่เลยเนาะลงลงนำกันเพราะว่าปู่ให้แม่ครูเพิ่มเงินไปสิบหกบาท
ครับผม <chuckles> ลงท้ายด้วยกัน ครับผม
แต่ก็บ่รู้ว่ายอดเท่าใดปู่ว่าเอาลงสิบหกว่าจั่งซี้
อืม เอาลงสิบหก
มันก็เลยเป็นท้ายสองหกเนาะค่ะ
ครับผม
เจ็ดสองหกอันนี้ก็สามศูนย์สามสองหกนะคะยอดผ้าป่าวัดโนนจำปา
ครับ
ค่ะ แต่ว่ามันก็สิหลายยอดอยู่เดะเนาะ
ครับผม
เพราะว่าช่วงนี้มีแต่ทำบุญพาแต่เอฟ
ได้ทำบุญ
ซี ทำบุญ จั่งแม่นได้บุญคักเดือนเมษา
วันที่สิบสามวันที่ สิบสาม จะไปรุ่น
ค่ะ วันที่ สิบสาม ก็รอลุ้นอีกยอดอยู่วัดโพธิ์ชุมนี่บัดนี้
ครับผม ครับ
ค่ะ อยู่ อยู่วัดโพธิ์ชุมวรารามเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ แห่ตอนเช้าผู้ใดอยากร่วมนำก็ได้นะคะ ถือว่าเป็นบุญ บุญสงกรานต์ งานสงกรานต์นั่นล่ะ อ่า เพิ่นเอาพระลงสงฆ์ผู้เฒ่าจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับผม
นั่นล่ะ จั่งไปร่วมนำกัน มีไอ้นั่นก็ทีมงานแม่ครูไปแต่เช้าเนาะค่ะ สะ ให้ว่าวันที่ สิบสาม สำหรับวันที่ สิบห้า วัดป่าบ้านมืดคือเก่า วัดปู่เททองเนาะค่ะ
ครับผม
ห่าเที่ยแม่ครูจำมื้อจนวิน
<chuckles>
<laughs> ค่ะ เพราะว่างานหลายเนาะค่ะ ช่วงนี้งานหลายแม่ครูก็บ่ค่อยได้รับแขกปานใดนอกจากสิโทรนัดเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
มันบ่ บ่พร้อมกัน มื้ออื่นเพิ่นก็งานเบิกป่าอีกแม่นบ่
ครับผม
เดี๋ยวก็สิให้ เอฟ ซี เอ่อ เดี๋ยวสิให้ยิ้มไปถ่ายทำให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนำว่าเออแดนฮอดไสฮอดไสกว้างฮอดไสเนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะ เพราะว่าคือตกลงกันจ่ายเงินกันเรียบร้อยเด้อค่ะเด้อ
ครับ
ไปวัดที่อิหยังเรียบร้อยหมดค่ะ นี่ล่ะเฮ็ดบุญเห็นผลเนาะค่ะ มันก็ได้ เราก็เห็นจั่งซี้น่ะค่ะ ให้พระสงฆ์องค์เขาเจ้าหรือว่าแม่ชีเพิ่นได้เดินจงกรมแม่นบ่ เดินจงกรมสถานที่ก็กว้างขวางหรือว่าเพิ่นจะก่อเป็นปูน
จนไห้เนาะครับแม่ชีเพิ่นน้ำตาไหลเลย เพิ่นดีใจหลายครับ
เออจั่งว่าเพิ่นก็ปลาบปลื้มในหัวหมกหัวใจเพิ่นบ่คิดว่าสิ
ครับปลาบปลื้มครับ
สิได้เร็วปานนั้น
สิเป็นจริง ครับผม
บ่คาดฝันปู่ไปแค่สามมื้อ
ครับ ครับ
สามารถดลบันดาลได้
ครับผม
ไปสามมื้อแล้วก็นำแม่ครูไปเบิ่งการเพิ่นอยู่วัดว่าเพิ่นลำบากส่ำใด แล้วก็การเพิ่นปฏิบัติจั่งใดจั่งซี้น่ะค่ะ แม่ครูไปเห็นแล้วกับขาเหี้ยนน่ะค่ะ
ครับผม
ความอดทนเพิ่นสูงค่ะ แต่ว่าแม่ครูกับเพิ่นเหี้ยนนี่ โอ๊ย เหงื่อไหลเลย
<chuckles>
บ่ได้
<laughs> ไปนั่งสมาธิเทิงเหงื่อแตกเหงื่อแตนนี่ล่ะเพิ่นปฏิบัติได้เนาะค่ะ
ครับ
ไปเห็นความลำบากแล้วก็เพิ่นเฮ็ดได้อีหลีทั้งพระทั้งชีเนาะค่ะเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นปฏิบัติดี
ครับผม
แม่ครูไปเห็นปู่ให้ไปเห็นหลายอย่างเนาะค่ะ ค่ะ เห็นหลายอย่างแล้ว จิตใจเราเห็นแล้วเราก็พร้อมน้อมนำ อยาก อยากถวายแม่นบ่
ครับ
อยากถวายอยากสร้างที่แบบบ่มีไผบังคับเลยบ่มีไผบังคับแม่ครูไปซื้อพร้อม
ครับ
ค่ะ เพราะว่ามัน มันเกิดจากจิต เกิดจากจิตของเราแล้วก็ปู่เพิ่นก็ถึงเวลานะคะ ถึงเวลาปู่ ปู่ก็สิให้ไปซื้อที่ซื้อทางไว้ แล้วก็ปู่ว่าก่อนคนสิมีบ้านมีช่องก็ต้องมีที่เนาะค่ะ จั่งปลูกบ้านได้ หรือปู่อาจจะให้สร้างอิหยังบางอย่าง แต่ว่าเดี๋ยวนี้แม่ครูบ่ทันเห็นเนาะค่ะ แต่ว่าที่แน่ๆคือปู่เพิ่น เพิ่นวางพื้นไว้ให้เราแล้วเนาะค่ะ ปูทางให้เราแล้ว
ครับ
ต่อไปจักปู่เลาสิสั่งแม่ครูเฮ็ดหยังนะคะ สงสัยว่าต่อไปเลขนี่ต้องเข้าสามตัวแท้แน่นอนเนาะค่ะ
สาธุสาธุครับ
งวดสิมานี่แม่ครูมั่นใจจั่งซั้น เพราะว่าที่เราเฮ็ดเราสร้างมา เพราะว่าปู่เลาบ่ทันให้หยุด บ่ทันให้แม่ครูหยุด ต้อง ต้องจ่ายแม่นบ่
ครับ
เราจ่ายเงินไปเพิ่นก็ให้เราคืนมาจั่งซี้นะ เพราะว่าเพิ่นกินคายก่อน เพิ่นบ่ให้รอว่าถูกเลขจั่งสิเฮ็ด
ครับ
ปู่เลาตัดเลย คัน คันสิสร้างอีหลีพ่อสิให้ไปซื้อเลย จั่งว่าทีหลังเพิ่นให้หลายกว่านั้นเนาะค่ะ นั่นล่ะ เอฟ ซี ก็ใจดีๆไว้สำหรับผู้บ่ทันถือนะคะ <laughs> ใจเย็นๆนะคะ เอาอันนี้คุณนางวงเดือนนะคะ นางวงวงเดือนแซ่อึ้งนะคะถวายปู่หกร้อยแม่ครูสองร้อยยิ้มสองร้อยเด้อค่ะเด้อค่ะขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ร่วมบุญมาบ่ขาดสายนะคะอ่าอันนี้มีบ่มีคลิปแม่นบ่ค่ะอันนี้ก็นางนงรักนะคะแผ่นทองถวายปู่สามร้อยแม่ครูสองร้อยยิ้มหนึ่งร้อยค่ะอ่า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ใส่จานมันก็ได้แล้วก็นางสุดใจสอนปัญญานะคะร่วมบุญกับปู่ห้าร้อยบาทแตงโมให้ยิ้มให้นาคน้อยคนละร้อยนะคะยิ้มก็แตงโมคนละร้อยค่ะ
ขอบพระคุณครับ
แล้วก็นาคน้อยหนึ่งร้อยอันนี้ใส่กันก็ได้นะคะห้าร้อยวันนี้ก็แม่นผ่านมาทางช่องแตงโมนางนวลจันทร์เรียวชัยภูมินะคะร่วมบุญซื้อที่ดินหนึ่งพันบาทแม่ครูสามร้อยแตงโมสองร้อยค่ะสาธุนะคะ
สาธุสาธุ
อาแตงโม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะหลายผู้หลายคนเนาะค่ะบ่ได้อ่านชื่ออ่านเสียงก็บ่ต้องน้อยใจเนาะค่ะเพราะว่ารายชื่อมันหลายนะคะมือหนึ่งมือหนึ่งให้ว่ายิ้มกับแตงโมจดจนปวดหัว
อืม
<laughs> บ่ต้องห่วงว่าสิบ่ถึงปู่เพราะว่าเรามีรายชื่อนะคะเพราะว่า
ครับผม ครับผม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นมองเห็นน่ะค่ะแม่นว่าเราบ่เอ่ยชื่อเอ่ยนามเราเฮ็ดเราได้นะคะบ่ต้องย้านว่าบ่ฮอดบ่ถึงเด้อค่ะเด้ออันนี้มันก็รายชื่อมันหลายคนเนาะค่ะแม่ครูก็บ่ได้อ่านก็สิให้ปู่อ่านให้หลายค่ะ
ครับ
อ่าบัดนี้ก็สินิมนต์ปู่เนาะค่ะ
อืม อ่ะนิมนต์ปู่ตาปู่คือพระขาวปู่ผู้ปู่บุญคุมก็คือเจ้าทักเจ้าบ้านเจ้าท้องสักการะบูชาคือใครคือว่าคือพระองค์ วันนี้เป็นวันที่สิบบอกเรื่อง
วันที่สิบครับปู่
สิบคอรอบอกเรื่อง
สิบขอรอครับ
บอกเรื่องนั้นมาเกี่ยวมือมาคือกับคือสิบเนาะอืม
ครับว่ามีแนวมาแจมได้ปู่
เออนิมนต์คือทักคือเรียบร้อยนิมนต์ปู่ตาปู่คือพระขาวพร้อมกับปู่พุ่มปู่บุญคุมก็คือเจ้าทักเจ้าบ้านเจ้าท้องเออมือเป็นวันคือคลิปเออพอว่าขังไปเฮ็ดบุญวัดป่าโน่นกับป่าเขาจะมาไปหาปูถมงานก็อ้อพ่อก็ไปนั่งบ่เห็นบ่ว่างานของกองแข่งเรื่องรู้เราเมื่อ
บ่เห็นเลยปู่
ยืมบ่เห็นบ่ยืม
บ่เห็นครับ
อ้าวมันคืออะไรคือยืม
บุญบารมีบ่ถึงครับปู่
พอขี่รถไปนั่งบ่เห็นบ่ยืม
โอ้ ปู่ขี่รถเลยบ่ปู่
พ่อก็คือพอบ่งางหรือ
ยิ้มเขียบนำก็บ่ทัน
โอ้ใจลูกหลานกันยังคือเนาะก็คือมาเอาเปรียบกันคักเลย
ครับ โอ้
คือให้ย่างเอาว่าใครเอื้อใครเนี่ย
ก็ญ้อนโก้ก็ญ้อน ญ้อนทั้งโก้ทั้งงามเนาะปู่ โอ้ยขี้
โอ้ยืมก็มาเปิดขาหรือเนาะเออคือว่าพ่อคือย่างเอาว่าตื้ออืมเสียใจนะยืมนะพ่อเขาขับเองด้วยรถน่ะ
<laughs>
รถม้าแดงพ่อขับเองนะ
ครับปู่
เรื่องเราว่ากล้าขับว่าค่ะคือพ่อขับว่าค่ะว่าพ่อพาขับใครตัวอีนั่งกันยังพ่อตกรถน่ะ
ครับ พ่อยิ้มขี่นำจั่งใดก็บ่ทันแม่นบ่ปู่
ว่าว่าท่านแล้วแรงยืดถึงเนาะอืม
แล่นยี่สิบ <laughs>
ว่าท่านยืดได้ยืมพ่อเยี่ยมยืดถึงแม่มือเข้า
ครับปู่
เร็วเร็วแล้วยืม
เร็วๆเลยติปู่
เออว่ามึงไปท่านเลยมึงจะพูดน้ำโกงหนังว่ะ
แต่ปู่นำก้นปู่
อืมเป็นห้างว่ายืมนั่นแหละเรียนยืดถือมาแล้วมันพ่อดีหุ่นจักบอก
<chuckles> ครับปู่
ไปหาเรียนเร็วเนี่ยก็ดอกก็ยืดมันบ่ปลอดภัยหุ่นจักบ่เร็ว
ครับ
ขั้นเรียนเร็วคือยืมร้อยเจ็ดสิบเข้าเข้าเข้าร้อยเจ็ดสิบมาเร็ว
ครับ
มันแห้งโพดมันแห้งโพดเรียนพอพอเรียนหมดเท่าพออยู่ก็อื่นเบ้อ
ครับ
เด้อ
ครับปู่
เออเอาเรียนยี่สิบก็ได้เรียนเก้าสิบก็ได้มึงเด้อ
ครับปู่
ยี่สิบหรือเก้าสิบก็ได้นะน้ำมือแค่นี้แหละอืม
ครับ
จะไปเรียนเกินมืออันตรายถ้าเรียนเก้าสิบบ้านจะได้ลืม
ครับปู่
ยี่สิบแห้งปลอดภัยไงนะวะ
ครับ
อืมนั่นแหละเพราะฉะนั้นลูกร้านคอยไปคอยมาตัวไปใช้เดี๋ยวนี้แห้งงานคือกับการลืม
ครับ
จะไปมึงได้ลืมเด้อ
ครับปู่
จะเอาปืนไปยิงเขาอืม
ครับ
ของการเนี่ยพอเห็นจะเขาเอาปืนไปยิงกันนะลืม
ครับ
ลืมได้ลืมได้ลืมเด้อ
ครับปู่
เออเขาถือตือนะ
ครับ <chuckles>
เขาตือได้เอาปืนไปยิงรถเขาเลยลืม
ครับ
โอ้ปืนกันนายรู้ได้ลืมมันคือเรื่องสภาพปากบางๆนะลูกเนาะเออจ้าปืนเงินปิ้วปิ้วปิ้วนะเขาถือตือปากเขาได้ลืมจะไปเถอะเด้อ
ครับ
เออจะไปหามึงงานพบกันเขาก็ตื่นได้คือกันอืม
ครับปู่
ว่าบอกปากบางๆมันเอาปืนมายิงรถกูบ่เขาว่า
<chuckles>
ไปนวดมันจักบาทแล้วปุ้มปุ้มบอกโอ้ยคือเมื่อตายคือก็คือได้ลืม
ครับ
จะไปหาเรื่องงานของการงานงานคือกับการกระดือ กระดือคือการกระดือแต่ว่าจะไปหาเงินเขาเข้าใจว่า
เข้าใจอยู่ครับปู่
เออไปหาของน้ำผู้เฒ่าพุ่นน่ะจะไปหาเงินมามันไม่เล็กเล็กเล็กไม่เฒ่าเขาแห้งแล้วน่ะเออหูจักว่าของน้ำผู้เฒ่าน่ะหูจักว่าประเภทนี้ไทยน่ะ
จักอยู่ครับ
อืมแต่ว่าประเภทนี้คือไม่จะกินเราหรือว่าสั่งอืมพวกไปชกผู้เฒ่าก็คือว่าผู้เจ้าผู้เฒ่ามาฉงอยู่พอว่าสั่งอืมมันเมาแล้วไปว่าได้ประเทศนั่งหวดหนายืมโลดว่าสั่ง
<laughs> แต่ผู้เฒ่ามาสรงน้ำปู่ <laughs>
เออเพื่อมากยืมกับยืมกับชงแต่เรานั่นแหละว่าชงผู้เฒ่าก็คือว่าสั่งแม่ยิ่งหรือถือ
<chuckles> ครับ
แต่เรื่องบ้าแววแววว่า
<chuckles>
เอ้ยพอจะมันกวนคือหัวกันพ่อก็ไม่ได้ถามใครเรื่องเรื่อง
ครับปู่
ปกติยืมกับสงแต่เรา
ครับ
บ่เคยสงผู้เฒ่า เนาะ
<laughs>
มันเป็นแค่อย่างนี้เนาะ
ครับปู่
อืมมือนี่ลูกร้านจักงอยยืมลูกร้านก็คือร่มมากแต่ต่างจังหวัดจ้ะ
ครับปู่
มาหาของภูเขาภูเกออืมในวันที่สิบสองสิบสามมันมาลูก
ครับ
เออให้ไปซื้อมงคลให้ผู้เขาผู้แก้วผู้อวยพรให้ให้แคล้วคลาดปลอดภัยไปใช้มาใช้บ่ให้มืออุปสรรคเรื่อง
ครับปู่
นั่นแหละประเภทนี้ของเธอเด้อเด้อ
ครับ
เออค่อยเปิดค่อยไปเอารับขันก็อืม
เอฟ ซี ไอ จ้า
เอฟพีผ่านมาทางช่องไอ้บอก
จ้า
ช่องไอ้พารวยนางเพียรจันทถือร่วมคือคือเออกับแม่ครูว่าท่านหนึ่งพันบาทเอาขาคุแล้วอือนั่งหล่าเริ่มเออนางเพียรจันทถือพร้อมกับนายชิรศักดิ์ขอนด่าร่วมบุญคือที่ถวายหนึ่งพันบาทเออเป็นสองพันเริ่ม
ครับปู่
อ่าขอให้นางเพียรกับนายชิรศักดิ์มือโขกมือรักมือโขกมือหมานเด้อเด้อให้ลูกทุ่งกินเงินให้เงินไหลน่องให้ช่องให้มาหึงหึงแล้วก็รวยอ่าจะเริ่มจะเริ่ม
พระอาจารย์ไหน
อืม อีหยังก่อน
พระอาจารย์
พระอาจารย์ไงว่าโอ้คนก็ว่าเขาว่าเขาหายว่าแล้วว่าเป็นยังว่าเสียหายเรื่องกับพระกับทั้งบุญได้เนาะ
ครับปู่
พระอาจารย์ไงเออร่วมถวายปัจจุปัจจัยคือคือยืนอาศัยไพ่เพื่องให้มาคู่เปิดสะพานบุญให้ลูกให้ร้านนั่นแหละเรียนเที่ยวใจว่าท่านอืมดีคือการค้าขององค์พระเจ้าก็ทำได้เด้อเด้อเออคนก็ทำได้อืมลิงมันจะลิงน่ะทำ